เชื่อไหมว่าคนไปโรงพยาบาลเนี่ย บางครั้งเป็นโรคเล็กๆน้อยๆก็ลามปาม ไปสู่การเจ็บป่วย เครื่องในไส้พุงตับไตพัง พอกินยาเชื่อไหมคุณสมชาติเชื่อไหม
เพื่อ
ล่าสุดอย่างนี้ผมอ่ะ ไปขนหินไปทำสวนอ่ะแล้วรองเท้าบูท อย่างมันใช้มานานแล้วผมเดินสมบุกสมบัน เดินไปบนหินบนก้อนอะไรมันก็จะแบบยวบยาบไม่ใช่พื้นเรียบ ใต้รองเท้าตรงกลางมันขาดทั้งสองข้างเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมก็เดินเอ๊ะทำไมใส่รองเท้าบูทแล้วถุงเท้ายังเปียก น้ำยังเข้ามาในรองเท้าบูท ก็เลยเอารองเท้าบูทมาดูอ๋อ มันแยกตรงกลางอะใช้งานเยอะ ปรากฏว่า เล็บเท้าผมอะแต่แต่มันจะเป็นทุกครั้งที่ผมลงสวนและลุยแล้วก็เจอ น้ำที่แบบดินน้ำอะไรที่มันเข้ามาโดนเล็บอะนะ แล้วเวลาผมตัดเล็บอะ ผมตัดแล้วมันจะแบบเข้าลึกนิดนึงไง
หลุด
เพื่อจะแค่เอาสิ่งสกปรกออกแล้วบางครั้งพอตัดเข้านะผมก็จะแบบดึง ดึงเลยเจ็บเจ็บนิดหน่อยช่างมันผมไม่คิดมาก ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบแผลแผลในเล็บใช่ไหมแต่พอตอนนี้ลงสวนเนี่ยมันจะมีเชื้อรา มันเข้ามา
สบายใจ
มันก็จะกินเล็บล่าสุดผมไปหาหมออันอันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นหมอหรืออะไรนะแต่ผมขัดแย้งนะ หมอก็บอกว่า คุณ อ่าจะรักษาเลยไหม มาเดี๋ยวจะฉีดยาที่นิ้วแล้วผมเป็นสามนิ้วอ่ะนิ้วโป้งสองข้าง แล้วก็นิ้วกลางขวาอีกที่เท้านะนิ้วเท้า แล้วผมก็นึกโอ้ผมบริจาคเลือดเก้าสิบสามครั้งก็เจอเข็มมาเยอะแต่ไอ้ตรงขาเนี่ยเคยเป็นเล็บขบแล้วก็ฉีดอ่ะ ฉีดฉีดยาแล้วก็ดึงเล็บออกอ่ะ
เอานี่ทา นี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตลกนะพี่โชคขี้ผึ้งเบอร์ยี่แปดหายแน่นอน
ฮะ อะไรนะ
ขี้ผึ้งเบอร์ยี่แปด
หรอแล้วเกิดมีขี้ขี้ตัวต่อแทนได้ไหม ไม่มีผึ้งได้ไหม
นี่เรื่องจริง ผมตอนแรกผมไม่รู้มันหายยังไงเนี่ยพ่อผมเป็นคนบอกเลยเนี่ย ใช้ขี้ผึ้งเบอร์ยี่แปดทาเนี่ยก็หายมือผมอะเปื่อย
อืม อืม
เปื่อยแล้วก็แตกแล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่าง ก็ใช้ขี้ผึ้งเบอร์ยี่แปดทามือแล้วเออมันเหมือนกับว่าเท้าฉีกออกเหมือนจะมีมีต้องแกะมีแกะเนื้อออกอะไรมันโอ้โหคือช้ำก็คือผึ้งเบอร์ยี่แปดหายจริง
อ่าอ่า อาจจะจำไว้เดี๋ยวจะทดลองดู
เออใช่ยาสมัยโบราณไงขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดอ่ะ
หรอ
ทาตามง่ามเท้า
ไปซื้อตามร้านเภสัชอะไรมีขายใช่ไหม
เพื่อนน่าจะมีเหมือนกันลองดูขี้ผึ้งเบอร์ยี่แปดไม่ใช่ไปสั่งหุ่นเหล็กเบอร์ยี่แปดนะ
มีมีมีขาย
หรือหรือว่าเราไปหารังผึ้งแล้วก็เอาเอากับเอาเอากระป๋องเอาถ้วยไปว่าเฮ้ยมาขี้ในนี้นะ
ร้านยามี
ใช่ไหม
ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้พี่โชค
<laughs> ไม่ใช่ มันคนละแบบใช่ไหม
ขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดมันมีขายน่าขายในเซเว่นก็ได้จะมีขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดก็บอกเขาขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดถ้าเขาบอกไม่มีมียี่สิบเจ็ด
มันมีกระปุกเล็กกระปุกกลางกระปุกใหญ่กระปุกน้อยก็มีทาตามง่ามเท้า
ผม ผมผมไปถ้าเกิดไม่เจอเซเว่นไปเจอเอทเอททเวลได้ไหมอันนั้นมันเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ได้ได้ ได้ได้คุณโชคคุณโชคไปเล่น พาคุณแตงโมไปเล่นตลกที่อื่นนะ
<laughs> อ่าฟังต่อฟังต่อ ตอนนี้ปรากฏหมอก็จะฉีดเล็บ ฉีดยาที่ที่เท้า ผมก็โอ้โหหวาดเสียวอะไรมานี่จะต้องเจ็บตัวด้วยเหรอ แค่แบบผมก็อยากจะขอแค่ค่ายาฆ่าเชื้อโรคไปกินก็ได้ เพราะผมเคยไปโรงพยาบาลนครปฐมเขามียาฆ่าเชื้อโรค ปรากฏมาโรงพยาบาลแถวที่ผมอยู่เนี่ย ในเชียงใหม่เนี่ยไม่ไม่บอกอำเภออะไรแล้วกัน หมอบอกไม่มียาตัวนั้นเออแต่ผมก็ถามในอดีตหลายรอบยาตัวนี้ไม่มี แต่ถ้าถ้ามาคลินิกข้างนอกอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมีขายครับ ผมก็งงว่าทำไมโรงพยาบาลไม่เอามา เคยถามหมอบางคนเขาบอกว่าบางอย่าง ก็เหมือนเหมือนไม่มีไม่มีความจำเป็นหรือหมอไม่คิดว่าจะต้องมีเขาก็ไม่สั่งมา อ่ะบอกเลยนะผมอยู่อำเภอแม่แตงนะ แล้วตอนนี้ก็ ปรากฏว่าผมก็มานึกเอ๊ะมันจะดูเหมือนเราขี้ขลาดป่ะไม่กล้าฉีดยาที่เล็บ ที่ที่ที่ขาที่เท้าที่นิ้วเท้า พอมานึกเอ้ยผมเคยเป็นเล็บขบนะแล้วมันเจ็บมากเลยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยโง่มานี่
เคย
ไป
เคยฉีดแล้วก็ดึงเล็บออกไปครั้งหนึ่ง แล้วตอนนั้นรู้สึกเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุที่เล็บเท้าด้วยแล้วมันเกิดเล็บมันฉีกใช่
เล็บหลุด
แล้วมันก็กระเทือนแบบไปกระแทกเอองี้ ผมไม่แน่ใจว่าขี่มอเตอร์ไซค์หรือเท้าไปโดนอะไรแล้วมันโดนอย่างแรง เล็บเนี่ยมันกระเทือนเกือบจะเกือบจะหลุดออกอะประมาณเนี้ย มันก็มันก็เริ่มแบบมีอาการเน่าบ้างอะ ตอนนี้แล้วก็บวกกับ เป็นอะไรเล็บขบอะไรผสมกันด้วย สุดท้ายผมก็เคยมาแล้วแหละฉีดที่ที่นิ้วโป้งเท้าแล้วดึงเล็บเนี่ยเคยมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งมันก็หลังจากนั้นมันก็มันก็หายนะตอนฉีดก็ เวลาเราเจ็บแผล ความเจ็บปวดมันจะทำให้เรากล้า ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่อยากจะให้มันทรมาน แต่ตอนนี้ที่ผมเป็นอยู่ปัจจุบันเชื้อรานี่มันยังไม่ได้เจ็บอะไร อยู่ดีๆต้องมาฉีดยาให้เจ็บสามจุดผมก็ไม่เอา สวัสดีคุณตรีครับและตอนนี้ผมก็ ผมก็เลยอย่างนี้นะผมก็เลยบอกหมอว่า ถ้ากินแค่ยาได้ไหม หมอก็เลยบอกว่ามียาอยู่สองชนิด ชนิดแรกก็คือ กินอาทิตย์ละครั้งแรง อีกอีกชนิดหนึ่งกินทุกวันวันละสองเม็ดหลังอาหารเช้าเช้าเย็น คุณจะเลือกแบบไหน ผมก็ถามว่า แล้วมันมีผลข้างเคียงไหม หมอบอกว่ามี จะเป็นอะไรครับ มีผลต่อตับ ถ้าคุณร่างกายไม่รับไม่ไหวตับพัง แล้วหนึ่งเดือนให้มาเช็คแล้วเดี๋ยวจะตรวจเบาหวานให้ด้วยตรวจเลือด ผมก็โอ้โหอะไรของมันเนี่ยไปกันใหญ่เลยเนี่ย ใช่ไหม ซึ่งซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า เราจะให้ร่างกายเราอยู่ปกติแล้วไปตับพังทำไมจากการกินยาแล้วพอตับพังก็จะตายวายต่อไปได้ นะครับผม คุณสมชาติคุยผมคุยกับแอดมินคุณกระยาไปแล้ว คุณพี่พัฒน้องแตงโมและทุกคนฟังแล้วรู้สึกไง ผมก็เลยคิดว่าเอ้ย ผมจำได้นะเวลาในอดีตที่ผมมาทำสวนเนี่ย พอผมเป็นแผลเนี่ยพอผมกลับนครปฐมอ่ะ ผมก็กลับไปปีไม่ไม่กี่เดือนเนี่ย มันจะมียาทากันเชื้อราเชื้ออะไรต่ออะไรแบคทีเรีย คือเราก็ตัดเล็บแคะแคะเล็บที่มันไม่ดีทิ้งไป แล้วก็ล้างน้ำสบู่เยอะๆนะครับ ถ้ามีแอลกอฮอล์ราดบ้างก็ดีแล้วก็ใช้สบู่โปรเทคทาแล้วก็ทาด้วยยาครีม
ใช่
ทาแก้เชื้อแบคทีเรียไวรัสอะไรต่ออะไรแต่หมอบอกว่าไม่หายสปอร์เชื้อไวรัสมันจะอยู่ใต้เล็บแต่ผมว่ามันหายนะ แต่หมอบอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอีกแต่ไอ้เป็นอีกผมว่ามันเกิดรอบใหม่แล้วมันไม่ใช่รอบเก่า จึงอยากจะบอกทุกคนว่า บางครั้งก็อย่าไปเชื่อหมอเยอะนะ หมออาจจะพาชีวิตเราหาไม่ก็ได้นะแล้วก็เจ็บป่วยเยอะเลยแล้วผมก็บอกว่าเออเนี่ย จริงผมก็เข็มผมก็โดนมาเยอะผมบริจาคเลือดมาเก้าสิบสามครั้งแล้ว ทำไมผมต้องไปตรวจเบาหวานทำไมผมก็ปกติอยู่บริจาคเลือดทุกครั้งเขาก็เช็ค นะ แล้วก็ตอนนี้ แต่แต่ผมก็ไม่รู้นะมันมันเช็คเบาหวานได้หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกันหมดอ่ะมันอยู่ในเลือดอ่ะใช่ไหม เพราะเพิ่งดูมาว่า เลือดเนี่ยก็จะขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะ และถ้าในปัสสาวะเนี่ย ถ้าเป็นโรคเป็นเบาหวานเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นตรวจเลือดก็เอ้ยตรวจตรวจมันจะออกมาทางฉี่ทางปัสสาวะอะไรด้วยนะก็จะดูรู้ว่าเป็นโรคอะไรเป็นสังเกตนะคนเป็นเบาหวานเนี่ยเวลาฉี่ออกมาเนี่ย มดมันจะมาตอมเต็มเลยเพราะว่าญาติผมคนหนึ่งเป็นอาซิมแบบภรรยาน้องพ่อเขาเคยมาเข้าห้องน้ำแล้วเขาเหมือนลาดแล้วมันลาดไม่หมดอ่ะ มันกระเด็น แล้วผมก็ไม่ทันไปเช็คปรากฏว่า มดเต็มเลยมาเป็นฝูงใหญ่เลยก็ตกใจก็มันก็เลยมานึกเอออาซิมเราเขาเป็นเบาหวานเนี่ย น่ากลัวมากเลยนะ ต้องไปราดน้ำไล่มด แล้วแล้วมดดำมดดำมดควันไฟอ่ะมดดำเราไม่รู้ไม่เช็คใช้เรียกมดควันไฟไหมคุณกัลยา ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ใช่นะ
ใช่ เอ้ยมดดำอะเหรอ
ดำตัวเล็กๆอ่ะตัวเบาๆอ่ะ
มดดำไม่ใช่มดไฟ
อ๋อไม่ใช่นะ อ่ะขอคุยเรื่องเรื่องแผลต่อ
ใช่คนละอย่างมดดำก็มดดำ
ขอคุยเรื่องแผลต่อซึ่งผมจะบอกว่า ถ้าเรากลับไป นอนปกติ ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน พยายามทำความสะอาดแล้วก็ไม่ได้ลุยน้ำ ในสวน ไม่ได้ไปโดนน้ำไปโดนดินโดนอะไรเนี่ยไม่เข้าเล็บเนี่ย มันก็หายอ่ะไม่เห็นต้องกินยาให้ตับพังเลย แล้วพอถามหมอหมอก็ฟันธงว่าไม่มีทางอื่นแล้วพอผมบอกว่าในตอตอ ในอะไรต่ออะไรมีเป็นเยลเป็นอะไรที่แบบผสมเป็นตัวยา หอยทากแล้วก็เชื้ออะไรอยู่ไม่รู้อะที่มาฆ่าตรงเนี้ย ก็เห็นมีเขาขาย ใบแดงประมาณสองใบสี่ใบห้าใบแล้วก็หยดหยดที่เล็บเขาก็หายกันนะแล้วเขาบอกไม่ต้องกินยาเลย
เชื้อราหยอดเชื้อรา
นะตอนนี้หมอบอกไม่เคยรู้ไม่เคยมีไม่มีหรอกในโลกนี้คือจะบอกว่าอย่าไปเชื่อหมอแค่นี้แหละ แล้วก็ผมมั่นใจว่ามันหายได้เพราะผมเคยหายแล้วอะนะ ตอนนี้พอนึกถึงอาจารย์สอนเคมีบอกว่าบางครั้งเวลาไปหาหมอหมอบางคนพอเปลี่ยนหมอหรืออะไรก็จะบอกว่าคุณอย่ามารู้ดีกว่าหมอ ยาเนี่ยให้เชื่อหมอนะหมอเรียนมานะ ตอนนี้อาจารย์ผมบอกว่า จะไม่รู้ดีกว่าได้ไงแกก็เรียนทางเคมีมาแกเป็นอาจารย์สอนวิชาเคมีจบปริญญา จบทั้งตรีและโทมั้ง สอนมัธยมปลายนะครับ ผมเรียนสายวิทย์คณิตตอนมัธยม ต้นและก็ปลายแล้วทีนี้อาจารย์ก็บอกว่า ทำไมผมจะไม่รู้ ผมรักษามาตั้งยี่สิบปีผมกินยามาจนจำได้หมดแล้วตัวไหนตัวไหนแล้วผมก็รู้อาการของโรคดี พอหมอคนนั้นจะหยิบยาแบบนั้นมาบางครั้งแกเคยกินแล้วไง แล้วแกเคยใช้ลักษณะนั้นแล้วแกก็รู้ทันทีว่า มันไม่ดีหรอกมันไม่หายด้วย อาจเป็นอุทาหรณ์นะคุณคุณคุณสมชาติช่วยช่วยบอกบอกฮู้หน่อยครับ เป็นอุทาหรณ์ เฮ้ยคุณสมชาติหลับแล้ว เอาน้องแตงโมยังตื่นอยู่ไหม
หายไปไหนสมชาติ
อาจจะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นแล้วก็ได้ โดนโดนแมวกัด เส้นเอ็นขาดเลือดไหลไม่หยุดเพราะว่าเลี้ยงแมวไม่ดีแมวแค้น กระโดดงับคอกัดโดนเส้นเลือดใหญ่ตายสนิท <laughs> เดี๋ยวจะได้มาเป็นผีนะเดี๋ยวมาผมเจอเนี่ยเดี๋ยวได้มาเล่าให้ฟังนะ อ่าเชิญคุณกัลยาขึ้นช่องเล็กพูดคุยแทนผมหน่อยผมปวดปัสสาวะเดี๋ยวมาครับผม เชิญหน่อยเชิญหน่อย
ได้ค่ะ
อ่ะคุยไปเรื่อยๆครับต่อต่อผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่ะคุณกัลยาชวนคุยไปก่อน